สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปสักการะอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เที่ยวชมวัดโพเก้าต้น
จะมีความน่าสนใจขนาดไหนตามพวกเราไปกันเลยค่ะ
มาถึงแล้วค่ะอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน
เป็นรูปหล่อประติมากรรมของเหล่าหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้งสิบเอ็ดท่าน
เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ
อุทยานวีรชนค่ายบางระจันเป็นสวนรุกขชาติพักผ่อนหย่อนใจมีอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันเป็นรูปหล่อประติมากรรมของเหล่าหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้ง สิบเอ็ด ท่านสร้างโดยกรมศิลปากรปรากฏสวยเด่นงามสง่าอยู่กลางสวนอนุสาวรีย์นี้เป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญของบรรพบุรุษไทย
มีความสำคัญอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์
และเป็นที่น่าภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ที่นี่คือวัดโพเก้าต้น
ภายในมีวิหารพระอาจารย์ธรรมโชติ
เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันค่ะ
วัดโพเก้าต้นหรือวัดไม้แดงเป็นสถานที่ที่วีรชนชาวบ้านบางระจันได้เคยใช้เป็นที่มั่นในการต่อต้านพม่าภายในมีวิหารหลังเดิมประดิษฐานรูปปั้นพระอาจารย์ธรรมโชติซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวสิงห์บุรี ทุกวันจะมีชาวบ้านหาบน้ำแก้บนที่สระน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะบริเวณใกล้ๆมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่าถ้าบนไว้กับพระอาจารย์ธรรมโชติแล้วได้ผลสำเร็จต้องมาหาบน้ำแก้บนค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะที่ได้มาพักผ่อนกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของบ้านเรา
หาเวลาว่างมาเที่ยวแล้วแวะสักการะอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน
จังหวัดสิงห์บุรียังมีที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งพวกเราขออาสามาเที่ยวเองวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เล่าเรื่องเมืองน่าเที่ยวสนับสนุนโดยกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสอง